Früher als im vergangenen Jahr bricht die erste Hitzewelle über Deutschland herein. ข่าวสภาพอากาศนะครับวันนี้มาจาก Tagesschau เขาบอกว่า früher als im vergangenen Jahr ก็คือ früher ก็คือมาเร็วกว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับ bricht herein bricht ตัวนี้มาจาก brechen นะครับก็คือมาจาก hereinbrechen ก็คือทะลุหรือว่าฝ่าเข้ามาในประเทศเยอรมัน แล้วก็แผ่ขยายไปทั่วเลย แผ่ขยายไปทั่วเลยใช้คำว่า über Deutschland นะครับก็ตามแผนที่เลยนะครับ ทั่วทุกเมืองทุกพื้นที่ในประเทศเยอรมันเลยนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิสูงทีเดียวมากกว่า 30 องศาเซลเซียสนะครับ สิ่งที่เข้ามาเขาเรียกว่า Die erste Hitzewelle ก็คือคลื่นความร้อนที่เป็นคลื่นความร้อนคลื่นแรกนะครับ คือ erste มาครั้งแรกของปีเลยนะครับ มาเร็วกว่าเมื่อปีที่ผ่านมา Wie viel Grad sind die Temperaturen in welcher Stadt นะครับ ในแต่ละเมืองอุณหภูมิเท่าไหร่บ้างนะครับ เรามาไล่ดูกันเลยนะครับ จาก von Norden nach unten นะครับ จากทางเหนือนะครับไล่ลงมาทางใต้นะครับ So in Kiel sind es 32 Grad นะครับ ที่เมืองคีลนะครับ ใกล้กับเดนมาร์ก 32 องศาเซลเซียส Von Kiel wir gehen nach Hamburg. Hamburg sind es 34 Grad ที่ฮัมบวร์กนะครับ ไล่ลงมาทางใต้จากคีลนิดหนึ่งนะครับ 34 องศาเซลเซียส ยังอยู่กันในรัฐนีเดอร์ซัคเซนนะครับฮันโนเวอร์นะครับ 35 นะครับ 35 Grad นะครับ ก็ยังถือว่าร้อนพอสมควร Und in Köln sind es circa 32 33 Grad นะครับ ประมาณ 32 33 องศาเซลเซียสนะครับ ที่เมืองโคโลน เรามาดูที่ฟรังก์ฟวร์ตนะครับ In Frankfurt sind es 36 Grad ค่อนข้างร้อนเลยนะครับ 36 องศาเซลเซียสที่นครแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ มาต่อกันที่ 2 รัฐทางใต้ของเยอรมันนะครับ In Baden-Württemberg นะครับ In der Hauptstadt Stuttgart นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 31 Grad นะครับ ถ้าเทียบกับแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็คือก็ยังไม่ร้อนเท่านะครับ ต่อมา in Bayern นะครับ in München Hauptstadt von Bayern นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 30 32 Grad นะครับ 30 32 องศาเซลเซียส ลงใต้กันเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นเหนือไปต่อนะครับ in Ostdeutschland นะครับ ทางภาคตะวันออกนะครับ in Dresden เมืองเดรสเดนนะครับ 34 Grad ก็ค่อนข้างที่จะร้อนพอสมควร In der Hauptstadt Deutschlands เมืองหลวงเยอรมันเลยนะครับ กรุงเบอร์ลินนะครับ 34 Grad liegen die Temperaturen heute หลังจากนั้นก็อีกเมืองหนึ่งครับ เมืองที่ชื่อว่า Rostock อยู่ทาง nördlicher Teil von Berlin นะครับ 26 Grad ก็ตามแผนที่ก็เหมือนจะเป็นเมืองเดียวเลยนะครับที่ die Temperaturen liegen unter 30 Grad ก็กล่าวโดยสรุปนะครับ über Deutschland oder deutschlandweit ทั่วทั้งเยอรมันเลย อุณหภูมิก็จะ 30 oder über 30 Grad นะครับ 30 หรือว่ามากกว่า 30 องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับ Außer Rostock in Rostock นะครับ เฉพาะเมือง Rostock เมืองเดียว 26 องศาเซลเซียส Tagesschau ก็บอกว่านะครับ als Hitzewelle นะครับ gelten mehrere Tage am Stück mit über 30 Grad นะครับเขาบอกว่าความหมายของคำว่าคลื่นความร้อนเขาให้คำจำกัดความเอาไว้คร่าวๆว่า มันจะต้องgelten ก็คือมันจะต้องเป็นคลื่นความร้อนที่อยู่ mehrere Tage หลายๆวันนะครับ am Stück ก็คืออย่างต่อเนื่องนะครับ und das flächendeckend แล้วก็แผ่ขยายไปเป็นพื้นที่พื้นที่นะครับ Allerdings gibt es keine feste Definition ตรงนี้บอกว่าจริง ๆ แล้วไม่ได้มีการให้คำจำกัดความอย่างแน่นอนนะครับ อย่างเป็นทางการเอาไว้นะครับ Notfallmediziner Notfallmedizinerinnen นะครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ raten bei Hitze ก็แนะนำเอาว่านะครับ über den Tag verteilt นะครับ ตลอดทั้งวันเนี่ยนะ verteilt jede Stunde ein Glas Wasser zu trinken ให้ดื่มน้ำทุกๆ ชั่วโมงนะครับ ก็กระจายกันไปนะครับ auch wenn noch kein Durst vorhanden ist Entschuldigung vorhanden sei นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ kein Durst ก็คือไม่ได้หิวน้ำก็ควรจะดื่มน้ำวันชั่วโมงละแก้วนะครับ ตามที่แนะนำนะครับ Vor allem โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ältere chronisch kranke oder pflegebedürftige Menschen โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อย่างเช่นผู้ป่วยติดเตียง หรือว่าผู้ป่วยเรื้อรัง หรือว่าผู้ป่วยที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ควรจะต้องดื่มน้ำเยอะๆ Kleinkinder เด็กเล็กด้วยนะครับ und Schwangere แล้วก็ผู้หญิงที่ตั้งท้องนะครับ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับ ก็ควรจะดื่มน้ำเยอะๆด้วยเช่นเดียวกัน Seien durch die Hitzebelastung gefährdet ก็คือเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบสูงกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับ Sagte Brandenburgs Gesundheitsministerin Ursula Nonnemacher อันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีสาธารณสุขของรัฐบรันเดนบวร์กนะครับ ชื่อว่า Ursula Nonnemacher ต่อมานะครับเรามาดูกันว่าคนเยอรมันนะครับ ซึ่งปกติแล้วก็ให้ความสำคัญกับ das Wetter นะครับกับสภาพอากาศเยอะอยู่แล้วนะครับ เขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ กับโพสต์นี้นะครับ เรามาดูกัน ความเห็นแรกนะครับเขาบอกว่า Vor ein paar Tagen war es noch zu kalt นะครับก่อนหน้านี้2-3วันยัง zu kalt ยังหนาวอยู่เลยนะครับ für die Jahreszeit นะครับยังหนาวอยู่เลยสำหรับคล้ายๆกับว่าเดือนพฤษภาแล้วยังหนาวขนาดนี้อยู่เลยนะครับ Endlich ist es jetzt Sommer ในที่สุดนะครับหน้าร้อนก็มาถึงสักทีนะครับ ความเห็นคนต่อมาก็สั้นๆนะครับ Ich ziehe nach Rostock ฮ่าฮ่าฮ่า 26 Grad ist okay เขาบอกว่าเขากำลังจะย้ายไปรอสต็อกพอดีนะครับ 26 องศาก็โอเคแล้ว มาดูความคิดเห็นที่ 3 นะครับ ค่อนข้างที่จะได้รับเสียงอตอบรับอย่างดีนะครับ จากคนเยอรมันกดไลค์กันเยอะเลยทีเดียว Kann sich jemand erinnern พวกเราจำได้ไหม ob die Tagesschau schon mal so dramatisch dramatisch ก็คือดราม่านั่นเองนะครับบอกว่า Tagesschau เนี่ยเคยทำอะไรที่เป็นดราม่านะครับ vor Kältewellen gewarnt hat ก่อนหน้านี้ก็เคยมาเตือนเรื่องของคลื่นความเย็นคลื่นความหนาวนั่นเองนะครับ พวกเรายังจำกันได้ไหมนะครับ มาวันนี้ก็มาเตือนเรื่องคลื่นความร้อนนั่นเองนะครับ ความคิดเห็นต่อมานะครับเขาบอกว่า hier kann man gut sehen ในแผนภาพเนี่ยสามารถมองเห็นชัดเจนเลยนะครับ wie in den letzten Jahren นะครับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย mit der Farbkodierung gespielt und dramatisiert wird ก็สอดรับกับความเห็นก่อนหน้านะครับ ว่าข่าวค่อนข้างที่จะดราม่าเกินจริงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มีการทำ Farbkodierung มีการใช้สีในการถอดรหัสของอุณหภูมิออกมาว่าใช้สีแดงๆ เพื่อให้คนรู้สึกตกใจเล็กน้อยลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ตามความคิดเห็นของเขานะครับ Psychologie ist etwas Feines เขาบอกว่ามันเป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับ ที่สามารถเอามาใช้งานได้ดีเลยทีเดียว มาที่ความเห็นต่อมานะครับ Man könnte meinen, dies sei die Corona-Inzidenzkarte ก็แบบตลกๆนะครับ แบบล้อเลียนว่าเหมือนกับว่าคล้ายๆ กับนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับโคโรนาเลยนะครับ ตัวเลขพวกนี้ คนต่อมาก็เหมือนจะเห็นด้วยนะครับเขาบอกว่า noch bisschen Feuer เขาว่าน่าจะใส่เป็นแบบไฟเข้าไปด้วยนะครับ in die Karte einbauen ก็ขำๆนะครับ บอกว่าน่าจะแบบเพิ่มแบบโลโก้แบบเป็นไฟลุกขึ้นมาเลยในแผนที่นะครับ จะได้รู้สึกว่าร้อนจริงๆ ส่วนคนนี้นะครับเขาบอกว่า brauchen Entschuldigung brauchen Sie nicht zu Hause Eier kochen ไม่ต้องต้มไข่ที่บ้านแล้วนะครับ auf Autos auch geht นะครับ ต้มไข่บนรถนะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ มาต่อกันอีกคนนึงครับ Werden die Schulen geschlossen แล้วโรงเรียนจะถูกปิดไหม <laughs> Hilfe, da kriege ich ja Angst คนต่อมานะครับก็ขี้เล่นนะครับ บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันกลัวแล้ว ฉันกลัวแล้ว kriege แปลว่ามาจาก bekommen หรือว่า kriegen ก็คือแปลว่าได้รับนะครับ Da kriege ich ja Angst ฉันกลัวแล้วนะครับกับข่าวนี้ มาดูคอมเมนต์สุดท้ายที่ครูแคปมาให้ดูกันนะครับ ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียว Nach dem kalten und sehr nassen Mai หลังจากที่ผ่านพฤษภาคมไปอย่าง kalt ก็คืออากาศหนาวนะครับ แล้วก็ sehr nassen ก็คือมีฝนตกเยอะนะครับ Darf auch Mitte Juni mal Sommerwetter sein กลางเดือนมิถุนายนนะ มันก็ควรจะเป็นหน้าร้อนได้สักทีนะครับ Vielleicht sollte man die Farbgestaltung มาอีกแล้วนะครับ die Farbgestaltung คือการนำเสนอโดยการใช้สีประกอบนะครับ Der Karte ในแผนภาพเนี่ยนะครับ ของแผนที่เนี่ยนะฮะ einfach nur noch in Rot darstellen bei ab und zwar Entschuldigung darstellen ab 25 Grad เขาบอกว่าทางที่ดีนะ ถ้า 25 องศาปุ๊บทำเป็นสีแดงเลยก็ได้นะครับ มันจะได้ร้อนกันจริง ๆ จังๆนะครับรอสต็อกก็จะได้เป็นสีแดงจริง ๆ ด้วย <laughs> อันนี้ขำๆนะครับมีรูปเป็ดมาให้ด้วย ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับกับการเสนอข่าวเกี่ยวกับ über das Wetter in Deutschland นะครับวันนี้วันที่ 17 มิถุนายนนะครับอากาศร้อนก็เลยมีเรื่องของ Hitzewelle นะครับคลื่นความร้อนนะครับไม่ทราบว่าแหล่งข่าวจริงๆหน้างานของพวกเรานะครับฟังข่าวด่วน auf Deutsch กับอาจารย์กำธรแล้วอยากจะรู้จังเลยว่า die Temperaturen ของพวกเราแต่ละเมืองเนี่ยมันจะสูงขนาดนี้จริงไหมแล้วมันร้อนจริงๆไหมนะครับแล้ว พวกเราได้ดื่มน้ำกันวันละแก้วชั่วโมงละแก้วตามที่เขาแนะนำหรือเปล่านะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับครูอยากรู้จริงๆเลย in Deutschland ก็ได้นะครับ in der Schweiz นะครับสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ออสเตรียด้วยก็ได้ด้วยนะครับ3ประเทศเลยอยากฟังจริงๆว่าเมืองไหนอุณหภูมิเท่าไหร่วันนี้มีภาพประกอบด้วยก็น่าจะดีนะครับ ก็เมนเอาไว้ใต้โพสต์ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ Vielen Dank und bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen. Tschüss. เมืองไทยอากาศร้อนทุกวันอยู่แล้วครับก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่กับ Hitzewelle.